สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ มาครบ10หน่วยบนสูตรที่3ครับจี้มาติดติดเข้าทุกงวด สูตรนี้เป็นสูตรที่3จะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งมาครบ10หน่วยแน่นอน 1,000,000%ครับ คัดดูดีๆ ตัดดูดีๆครับไม่ต้องไปดูในอ่างน้ำมนต์ไร้สาระ ขันน้ำมนต์เนี่ยโยนทิ้งไปเลยครับ มาหลอกตาอยู่ได้ดูกันตั้งนาน หยอดเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ งมงายครับมาดูที่นี่ดีกว่าครับกดแชร์ไปเยอะๆเลย ช่วยกันแชร์ไปหน่อยครับ เผื่อคนที่ ยังงมงายอยู่ได้มาเห็นแล้วก็ได้มาดูเลขดับเลขเด่นเลขแต้มตัด เหลือชุดเดียว นะไม่ต้องไปเล่นมั่วเอาเลขดับเลขนี่มาตัด ประหยัดเงินได้เยอะ หมดยุคของความโง่แล้วครับ ขออภัยครับที่พูดตรงๆนะ มาดูข้อมูลเด็ดๆที่มันเดินดีอยู่เลขดับนี่มันดับมาตั้ง100 กว่างวดนะ อาจารย์ก็โพสต์ให้ดูตั้งหลาย ต่อหลายครั้งบางคนตามมาเป็น10 ปีนะ จับทางได้ตอนนี้รวยแต่เขือแล้ว ครับ ก่อนพบกับข้อมูลเด็ดๆไปพบกับผู้สนับสนุน อยู่ด้านใต้วิดีโอครับกดแอดไลน์เข้าไปเลยนะครับ สมัครไว้เป็นเว็บหลัก เอาไว้ใช้งานโอนเงินเข้าไปก็เพิ่ม 20% โอเคนะครับแอด ไปที่ M8 Live นะครับ มาพบกับข้อมูลสุดสยองพองขนแต่ว่ามันจะรวยได้นะครับ ถ้าดูดีๆอย่ามีแต่บ่น ช่วงนี้ต้องการคนขยัน คนมีเหตุมีผล พวกขี้เกียจตัวเป็นขนเนี่ย ค่อยมาดูวันหวยออกนู่นครับ รำคาญคอมเมนต์มาแต่ละทีเนี่ยไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย นะ ทุกคนว่าไหมครับ คอมเมนต์ในมันที่เพื่อนอ่านแล้วมีกำลังใจหน่อยครับได้ตัวนั้นนะตัวนี้จับถูกทางแล้วนะชอบตัวนี้นะ ไม่ชอบตัวนั้นก็ว่าไปครับ มีเลขเด่นเลขดับให้ตัดแล้วมีตัวอย่างให้ดูแล้ว ขี้เกียจสันหลังยาวก็อย่ารวยเลยครับนี่ หลายงวดแล้วที่อาจารย์ตัดนะแต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดูครับเมื่อกี้ออก012เห็นไหมครับเนี่ย นะ เนี่ยอ่างน้ำมนต์ตัวจริงมาดูว่ามันดีๆครับ เลขดับดับจริง นะ ฉลาดได้แล้วครับทุกคน โอเคไปพบกับสูตรเด็ด พูดมากหาว่าบ่นเดี๋ยวหาว่าไปด่าสมาชิกอีกครับ ไม่ได้ด่าครับเตือน หวังดีอยากให้ฉลาดอยาก ให้โดนเอาเปรียบ ครับ นี่อาจารย์หิวข้าวแล้วเดี๋ยวต้องไปกินข้าวรีบทำไอ้ครบ นะเดี๋ยวมีวิดีโออื่นที่จะมายัดเยียดให้อีก อยากให้รวยนะอยากให้เป็นคนฉลาด ไม่เป็นคนโง่ที่โดนแบบ อะไรก็ไม่รู้แต่ละงวดหมดเงินสูญเงินไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ห้อง VIP ก็ดูให้ดีๆนะครับที่อาจารย์ให้ไปแล้วนะหัดซื้อลอตเตอรี่มั่งนะหัดกลับตัวบ้าง อย่าใส่ซื่อเกินไปอาจารย์ดวง จะช่วยเหลือ ตาดำๆหมดทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ครับ นะ ช่วยตัวเองบ้างครับ อย่าคิดแต่อุบาทว่าสำเร็จความใคร่ไม่ใช่ สำเร็จความสำเร็จให้กับตัวเองอ่ะช่วยตัวเอง โอเคครับ งวดที่1นะ57890นะ ออก58ใช่ไหมครับ นี่เป็นสูตรที่3ครับเด่น10หน่วยมาครบนะเอาแค่5ตัวเอง งวดที่2ครับ3 5 6 7 8ออก3 5 งวดที่3 6 8 9 0 1ครับออก68ที่อาจารย์พูดไปครับเป็นห่วงอย่ามาโกรธมางอนกันเลยมันไร้สาระ เสียเวลาครับ มาเจาะข้อมูลเอาตัวเลข ไปแลกเงินดีกว่า งวดที่5ครับ6 8 9 0 1นะไอ้คำว่าเลขเยอะไปหมดแล้วมั่วไปหมดแน่ไม่ต้องคอมเมนต์มานะครับ รำคาญ มีหัวไม่รู้จักเอามาใช้เอาไว้ขั้นหูอย่างเดียว งวดที่6ครับ79012ออก97หมดยุคของความโง่ของคนไทยแล้วครับจะเล่นหวยนี่ ต้องหาสูตรดับแม่นๆสูตรเด่นดีๆแล้วก็ตัดทั้งแผงมันเลย ฮะขันน้ำมนต์เนี่ยเตะทิ้งไปเลยครับทุบเลยโอ่งน้ำมนต์เนี่ย พระนี่เขาให้มาบวช มาทำศีลภาวนาช่วยนู่นนี่ มาที่หยอดน้ำมนต์ บ้าบอคอแตก เนี่ยอาจารย์พูดเพราะในวันนี้นะวันที่9ครับ68901ออก18นี่เห็นไหมครับนี่สูตรเนี่ยแล้วเมื่อวานมีอีกคนหนึ่ง ไม่ให้สูตรไม่ติดตามไปไกลๆเลยอาจารย์ไม่งอเลยนะ อ๋อมันจะติดตามทำไมเวลาจะให้สูตรไม่มีเวลา ให้ข้อมูลเด็ดๆดีกว่าให้สูตรไปเดี๋ยวเอาไปใช้เองโดน ติดคอตายเพราะมันจะเป็นยาพิษเอาครับ ของดีมีให้ตรงนี้มาดูเลย แหมไม่ให้สูตรไม่ติดตามหรอกนั่นแหละอาจารย์บอกไปไกลๆเลยไป ลืมบล็อกไปเมื่อวานนี้ตอนนี้มาแอบดูอยู่บ้างเนี่ย ครับอาจารย์ให้ครบชุดตรงนี้ไม่ต้องมาขอสูตรหรอก บางกลุ่มแล้วมันมีตั้ง 30,000 สูตร 10,000 กว่าสูตร เอาเวลาที่ไหนไปคิดครับ1 ปีคุณก็คิดไม่หมด ไม่ทันได้แอมมันหรอกครับ11 0 2 3 4 5ครับออก42งวดที่12 7 9 0 1 2เนี่ยออก12งวดที่13 0 2 3 4 5หัดมองหัดวิเคราะห์ ตา มอง หูฟัง มือจดตัดเลย ตัวไหนชนตัวไหนไม่ชนตัวไหนดับ ตัวไหนเด่น อย่ารอแต่สรุปอาจารย์สรุปพลาดเดี๋ยวมาด่าอีก งวดที่แล้วบอกแล้วว่าจะให้โต๊ะ3ชุด ให้ครั้งเดียวนะยังจะมารออะไรอีกน้อยชุด0 2 3 4 5เนี่ย ทั้ง3สูตรนะครับดูให้ดีๆครับมันจะต้องมี นะขันน้ำมนต์ไม่ต้องไปมอง เสียเวลาครับอ่างน้ำมนต์น่ะ ไร้สาระหมดยุคนะคนไทยต้องตาสว่างครับ อย่าเป็นคนโง่ให้โดนจูงจมูกง่ายๆนะ ไม่แต่เรื่องหวยเรื่องตัวเลขนะครับ โอเคครับเตือนด้วยความหวังดีอยากให้ถูกรางวัลกันเยอะๆหลากหลายรางวัลถ้ามันอั้นก็อย่าไปเล่นมันไอ้เจ้ากระจอกนั่นน่ะ3ตัว4ครั้ง นั่นแหละก็ให้ไปแล้วลองวัดดวงดูครับ เดี๋ยวจะให้3ตัวหน้ารางวัลที่1อีก ไม่มีที่ไหนในโลกเขาให้คุณหรอกนะ กดติดตามช่องนี้นะมาถูกทางแล้วครับ เข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับ